สวัสดีครับผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี่ก็คือmì vằn thắn นะครับที่แนะนำอาหารเวียดนะครับก็คือบะหมี่เกี๊ยว นั่นเองนะครับ นี่ครับป้าย ป้ายก็จะเป็น นี่ครับ mì vằn thắn sủi cảo đặc biệt đặc biệt แปลพิเศษนะครับ นะครับเบอร์โทรอยู่ในตลาดเจอ คำเทียนนะครับเจอคำเทียน อ่า เดลาซุยเก้า ซุยเก้า ซุยขาวก็คือเกี๊ยวนะ ซาซาซิว ซาซิว ซาซิวก็ ก็คืออ่าหมูแดงฮะ ได้รับอิทธิพลจากภาษาผมไม่แน่ใจว่ากวางตุ้งหรือว่าภาษาทางฮกเกี้ยนนะครับ นี่คือหน้าตาที่สั่งมานะครับ นี่ครับ ซาซิวนี่ก็คือหมูแดงนะฮะ ก็คือบะหมี่ บะหมี่เกี๊ยวนะครับแต่ว่าเขาให้เกี๊ยวน้อยกว่าเมืองไทยนี่คือเกี๊ยวนะครับเรียกซุยกาว นะฮะ และนี่คือเส้นหมี่บะหมี่แต่ว่า โอ้ไอร้อนขึ้นกล้อง นะครับน่าทานมาก แต่ว่าที่ ต่างจากเมืองไทยคือเส้นนี้เป็นเส้นแบบกวางตุ้งนะครับ เนี่ยเส้นกวางตุ้ง ก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเรียวๆเล็กๆนะฮะ บางคนก็บอกเส้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันชุ่มน้ำซุปมากกว่าคือเหมาะกับการกิน กับน้ำซุปนะฮะ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปนะฮะ เข้าไปในไอ้ไอ้เนี่ยเวลาเราพุ้ยเส้นขึ้นมา ส่วนในนี้ซาซิวเนี่ยก็คือ อ่า เนี่ยครับ หมูแดงนะครับ นี่ก็เกี๊ยวทอดนะฮะ ฮะ แต่ที่ไหนเนี่ยก็เครื่องไม่เยอะเท่าเมืองไทยนะฮะอันนี้จะเป็น เป็นแบบ เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่เมืองนอกเลยว่าเมืองจีนเนี่ยเขาจะเน้นพวกน้ำซุปมากกว่าเครื่องนะครับ เมืองไทยหลักการเราจะเน้นเครื่องมากกว่าน้ำซุปนี่มีเครื่องปรุงก็คือพริก พริกระวังเหมือนกันนะครับบางที่ของเวียดนามเผ็ดมากแล้วก็มะนาวน้อยแบบ ของเวียดนาม แล้วก็อันนี้จะมี น้ำส้มนะครับดองกระเทียม แล้วก็พริก นี่ก็พริกปรุงรส
Kiểu gì thì kiểu
นี่ครับบรรยากาศร้าน
tiểu thương này dứt khoát phải giảm năm phần trăm hoặc hai phần trăm
นะฮะ ก็ มีวันทันนะฮะ mì vằn thắn นะ
trong năm nay.
ฮะ
Tôi nói ví dụ như một hôm mà không tranh thủ Năm ngoái có mười sáu hộ nghèo.
นี่ครับบะหมี่ เกี๊ยวแบบเวียดนามครับ
Nếu mà trăm tức là năm nay hai mươi
แล้วพบกันใหม่ครับ เจอเจอเรื่องราวอะไรก็จะพยายามเอามาฝากกันนะครับ
nó như thế nào?
ใน YouTube ก็ feelthai นะครับ F W E L T H A I
Năm
นะฮะใครสนใจก็ติดตามเข้าไปสมัครสมาชิกได้นะครับ Subscribe ได้เลย ขอบคุณมากครับผม
nó một sự nghèo.